สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติและพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับตอนนี้บริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัด ได้รับมอบ 9,000 โกโก้สายพันธุ์ IM1 จากบริษัทมาร์คลินฟาร์มอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ในจำนวน 10,000 ต้นและ 9,000 โกโก้ IM1 ได้เดินทางมาตั้งแต่เมื่อวานนี้และเราเลยไปส่งให้กับคุณพี่เฉลิมชนที่อำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีในจำนวน 4,500 ต้นและที่เหลืออีก 5,500 ต้นก็นำมาลงไว้ที่ศูนย์พัก 9,000 ของบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทเราจะพัก 9,000 ไว้ที่นี่เป็นศูนย์พัก 9,000 เพื่อที่จะเตรียมส่งมอบให้กับสมาชิกเกษตรกรที่สั่งจอง 9,000 ไว้ ในอีก 2-3 วันนะครับตรงนี้ 9,000 โกโก้สายพันธุ์ IM1 โดยบริษัทมาร์คลินฟาร์มมีศูนย์เพาะ 9,000 อยู่ที่อำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่เท่านั้นเราไม่มีศูนย์เพาะ 9,000 อยู่ทั่วไปและ 9,000 ที่เกษตรกรจะปลูกทุกต้นจะต้องได้รับมาจาก มาร์คลินฟาร์มที่อำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่เท่านั้น ต้นพันธุ์ทุกต้น ได้มาจากต้นพ่อต้นแม่ไม่กลายพันธุ์เป็นรุ่นที่ 1 เท่านั้นเราส่งเสริมรุ่นที่ 1 ไม่ใช่รุ่นที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 หรือไม่ใช่รุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนซึ่งกลายพันธุ์ซึ่งความมาตรฐานของโกโก้สายพันธุ์ IM1 อายุของต้นพ่อต้นแม่ จะ 10-15 ปีขึ้นไป 9,000 ทุกต้นเพาะจากเมล็ด และนำมาส่งเสริมให้เกษตรกรปลูก 9,000 ทุกต้นต้องมีอายุประมาณ 6-8 เดือนส่วนสูงโดยเฉลี่ยจะประมาณ 60 เซนติเมตรนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกโกโก้เป็นพืชเศรษฐกิจเราต้องมาวิเคราะห์และก็คิดให้รอบคอบรอบด้านว่าสายพันธุ์ที่จะนำมาปลูกนั้นเป็นสายพันธุ์ อย่างไรนะครับเป็น สายพันธุ์ที่ ตรงกับความต้องการของตลาดหรือไม่การปลูกโกโก้เป็นพืชเศรษฐกิจอายุการเก็บเกี่ยว 5-60 ปีเพราะฉะนั้นแล้วปลูกแล้วโกโก้จะให้ผลผลิตหลังการปลูกในปีที่ 2-3 ถ้า สายพันธุ์ที่นำมาส่งเสริมปลูก คุณภาพไม่ได้ตลาดไม่ต้องการ ก็อาจจะเป็นปัญหาในความมั่นคงของพี่น้องเกษตรกรนะครับ การปลูกโกโก้ไม่ใช่เรื่องยากแต่ถ้าจะทำให้ปลูกโกโก้ให้ประสบผลสำเร็จก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของ สายพันธุ์ในเรื่องของโรงงานแปรรูปในเรื่องของตลาดเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ พี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับมีหลายกลุ่มหลายบริษัทที่เปิดขึ้นมาเพื่อส่งเสริมปลูกโกโก้ แต่ในแต่ละกลุ่มแต่ละบริษัทที่ส่งเสริมการปลูกนั้น เราต้องมาพิจารณาให้รอบคอบรอบด้านว่า 1 สายพันธุ์ที่มาส่งเสริมเป็นโกโก้เนื้อหรือโกโก้หอม 2 เขามีศูนย์เพาะกล้าพันธุ์เป็นของตนเองหรือไม่ 3 มีโรงงานแปรรูป หรือยังโรงงานแปรรูปก็คือโรงงานอุตสาหกรรมไม่ใช่โรงงานที่มาคัดแยกเมล็ดหรือกระเทาะเปลือก และไม่ใช่โรงงานแปรรูปช็อกโกแลตนั่นไม่ใช่โรงงาน เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าเป็นโรงงานช็อกโกแลตเราต้องมาดูที่ ความมาตรฐานของโรงงานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูต้นกล้ากันนะครับว่า ต้นกล้าที่นำมาส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกนั้น ได้มาตรฐานหรือไม่มีส่วนสูงประมาณเท่าไหร่ลักษณะอย่างไรนะครับ ไปวัดทางโน้นเลยครับเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่วัดในคลองได้เลยเนี่ย ครับ ครับ ส่วนสูงนะครับ โกโก้สายพันธุ์ IM1 กล้าพันธุ์นะครับจะสูงโดยเฉลี่ย 60 เซนนะครับ 60-70 เซนนี่ฮะ กล้าพันธุ์ของเรานะครับได้มาตรฐานนี่ฮะ ลองดูนะครับ นี่ครับ นี่คือส่วนสูงของกล้าพันธุ์โกโก้สายพันธุ์ IM1 นะครับ สูงโดยเฉลี่ย 60-70 เซนติเมตรนะครับ ลองมาวัดที่อื่นนะครับ ลองดูนะครับก็โดยเฉลี่ย นะครับก็ประมาณ 60-70 เซนนี่ครับคือความมาตรฐานของโกโก้สายพันธุ์ IM1 นะครับ ครับลองดูตรงนี้ครับ ครับส่วนสูง นะครับ ประมาณ 60-70 เซนติเมตรนะครับกล้าพันธุ์ทุกต้นออกมาจากต้นพ่อต้นแม่เดิมนะครับนี่เป็นภาพรวมของโกโก้สายพันธุ์ IM1 กล้าพันธุ์เราต้นละ55 บาทเท่านั้นนะครับปลูก1ไร่170ต้นระยะห่างการปลูก3 คูณ 3 เมตรนะครับ170ต้น ต่อ1ไร่ ก็ได้ผลผลิตจะมากกว่าการปลูก100ต้นต่อ1ไร่เพราะว่าการปลูกโกโก้เราได้องค์ความรู้เรามีคู่มือการปลูกจากเจ้าของสายพันธุ์คือท่านรองศาสตราจารย์ดร.สรรละอองศรีผู้วิจัยและค้นคว้าพัฒนาสายพันธุ์โกโก้ IM1 การส่งเสริมการปลูกเราส่งเสริมตามหลักวิชาการเราไม่ได้เอาองค์ความรู้งูงูปลาปลาหรือว่าไป search ข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตหรือว่าไป คิดเอาเองแล้วก็มาส่งเสริมในการปลูกมันไม่ใช่นะครับเพราะว่าในเรื่องของการปลูกมันต้องมีองค์ความรู้มีเทคนิควิธีการตั้งแต่เริ่ม การขุดหลุมการรองก้นหลุมด้วยปุ๋ยอินทรีย์การเข้าปุ๋ยอินทรีย์การปรับสภาพดิน และการล้อมสแลนเราไม่ใช้ถุงปุ๋ยไปล้อมมันอบมันร้อนบางกลุ่มบางบริษัทนะครับหลาย ท่านที่ไปปลูกแล้วอาจจะไปใช้ ถุงปุ๋ยล้อมรอบตรงนั้นมันอาจจะไม่ใช่ตามหลักวิชาการเพราะโกโก้ต้องการสังเคราะห์แสงเราใช้สแลนล้อมรอบได้ลมระบายถ่ายเทได้แสงแดดส่องผ่านถึงเช้าขึ้นมาเขาก็ได้รับแสงแดดเขาก็สังเคราะห์แสงโกโก้ก็จะโตแบบสมบูรณ์นะครับเพราะฉะนั้นถ้า เกษตรกรท่านใดที่ใช้ถุงปุ๋ยปลูก แล้วไปนำถุงปุ๋ยไปล้อมรอบต้นโกโก้ปลูกใหม่จะทำให้โกโก้ได้รับความร้อนและมันอบ นะครับมันก็อาจจะเป็นปัญหาหรือไม่ตรงนี้เราไม่สามารถที่จะไปบอกกับเกษตรกรได้ทุกคนหรือ บางคนอาจจะเป็นแนวคิดที่เขาแนะนำมาบางกลุ่มบางบริษัทที่ส่งเสริมการปลูกก็มีหลักการวิธีการที่แตกต่างกันเราไม่ว่ากันก็อยู่ที่พี่น้องเกษตรกรจะศึกษาข้อมูลศึกษาวิธีการต่างๆในการปลูกโกโก้ให้ประสบผลสำเร็จดังนั้นบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดส่งเสริมการปลูก เราได้องค์ความรู้ได้ เทคโนโลยีเรามีประสบการณ์จากเจ้าของสายพันธุ์คือท่านรองศาสตราจารย์ดร.สรรละอองศรีก็นำมาถ่ายทอดให้กับพี่น้องเกษตรกรได้รับ ทราบและปฏิบัติเพื่อให้โกโก้ประสบ ผลสำเร็จในการปลูก สำหรับในการดูแลเรามีคู่มือการปลูกการดูแล ในเรื่องของโรคเพลี้ยโรคแมลงศัตรูพืชเราก็มีคู่มือเราก็มีฝ่ายวิชาการของบริษัท JPY และก็ฝ่ายวิชาการของมาร์คลินฟาร์มมาร์คลินช็อกโกแลตให้คำแนะนำในเรื่องการปลูกการดูแลการป้องกันโรคเพลี้ยโรคแมลงศัตรูพืชนะครับโรคเชื้อราอะไรต่างๆเราก็มีสูตรนะครับ ในการแนะนำให้พี่น้องเกษตรกรนำไปใช้นะครับ ก็ตรงนี้นะครับเป็น ศูนย์พักกล้าพันธุ์โกโก้สายพันธุ์ IM1 ของบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัด 9,000 ต้นละ 55 บาทปลูก 1 ไร่ 170 ต้นก็เป็นเงิน 9,350 นะครับเราก็มีฝ่ายวิชาการฝ่ายส่งเสริมเข้าไปติดตามดูแลสมาชิกเกษตรกร ตามระยะเวลาที่เราแจ้งไว้นะครับเพราะฉะนั้นเกษตรกรที่สนใจจะปลูกโกโก้ขอแนะนำเป็นโกโก้สายพันธุ์ IM1 ส่งเสริมการปลูกโดยบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดต้องกราบขอบพระคุณสมาชิกเกษตรกรที่เคารพทุกท่านเป็นอย่างสูงครับ สวัสดีครับ